เดี๋ยวนี้จะหาเอาหลักฐานยืนยันหาตัวมาทำที่ว่า ผูกมัดคดีที่ว่าคนใดเป็นทำให้ใจเรามาเกิดบ่อยๆ หรือเป็นอะไรทำให้ใจเราเกิดบ่อยๆก็รู้อยู่ว่ากิเลสตัณหา ก็รู้อยู่ การรู้อย่างนี้มีหลักฐานยืนยันว่าจริงไหม เนี่ยตัวนี้เรามาหลักฐานเราไม่มองมันไม่ไม่ไม่มี เหมือนกับว่าเขาจะฆ่ากันตีกันที่ต่างๆลำพังเห็นกับตาก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีพยานเราไม่มีหลักฐานเราไม่มีมันต้องมีพยานหลักฐานยืนยันผูกมัดจริงๆนั่นแหละคนเราจึงจะรับปาก หรือว่าจำนวนต่อหลักฐานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนกันเราจะหา หลักฐานอะไรมายืนยันเพื่อจะผูกมัดกิเลสตัวเองให้มันอยู่ตัวกับตัวได้ อันนี้ต่างหากนะ ไม่ใช่ว่าเขาว่านะ ลำพังเอาว่าเขาว่าเขาว่าไม่มีทางเขาแล้วกัน มันจะเห็นด้วยตนเอง คือเดี๋ยวนี้เราพูดกันในละอย่างนี้ก็ว่ามันพูดตามเขาว่า ใครว่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าว่า หรือครูบาอาจารย์ว่า ก็เรียกว่าตามครูบาอาจารย์เฉยๆทุกวันตัวเองไม่มีอะไรเลย แต่ว่าธรรมะอันนั้นก็รู้อันนี้ก็รู้รู้ก็รู้เขาว่า รู้ตามคนอื่นว่าให้ฟัง อันนี้ไม่ได้ เราต้องรู้จากปัญญาจากตัวเองชัดๆลงไปทางทุกวันรู้จริงเห็นจริงตาม ปัญญาตัวเอง ถ้ารู้จริงแต่ผู้อื่นว่าให้ฟังมันก็เท่านั้นเอง หลักฐานยืนยันผูกมัดไปได้เลย นี่เรียกว่าการภาวนาปฏิบัติก็หาพยานหลักฐานผูกมัดตัวที่ก่อกำเนิดจะให้ ชาติเขายืดยาวมาถึงปัจจุบันและชาติ มันมีอะไรเป็นเครื่องผูกมัดมามาให้เราเกิดได้ ถ้ามันเราจะไปเกิดภพชาติหน้ามีอะไรให้เราเกิดอนาคตชาติหน้าได้ก็ต้องผูกมัดให้มันพอ นี่หาจำนวนหาหลักฐานผูกมัดให้จริงๆจังๆนี่นะดิ้นไม่หลุดก็แล้วกันนะว่าจะพูดให้ฟัง มันจะหยุดได้ นี่เราปัญญาไม่มีละกิเลสไม่ได้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงมันไม่กลัวเลยหรอกกลัวปัญญากลัวมากๆ